สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเอาเองนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวและหลายท่านถามมา ขออนุญาตบอกตามนี้แล้วกันว่าช่วงนี้ยังงดรับชั่วคราวอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรเปิดรับจะแจ้งให้ทราบในคลิปและก็รายละเอียดใต้คลิปนะคะทีนี้เรามาดูคำทำนายกันหน่อยนะคะ เป็นดวงความรักช่วงครึ่งเดือนหลังของกรกฎาคมนะ เดี๋ยวเรามาดูชาวดินกันหน่อยว่าคุณจะเป็นอย่างไรในช่วง 15 วันนี้โอ้มีข่าวดีค่ะ มีเรื่องราวดีๆ ตัวคุณเองอะค่ะพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่กับสิ่งที่ใช่ คุณมีข่าวดีหลายเรื่องนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรัก เรื่องเงิน เรื่องงาน เอาเป็นว่าคุณเป็นลูกรักจักรวาล ความดีบุญหนุนนำส่งผล มหาโชคมหาลาภในทุกๆเรื่องเกิดขึ้นแก่คุณ และตัวคุณเองก็สุขภาพแข็งแรงขึ้น สบายใจขึ้น สมองปลอดโปร่งขึ้น หน้าตาอ่อนเยาว์ขึ้น มีเสน่ห์มากขึ้นด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความโชคดีสิ่งดีเหล่านี้มาจากผลของการกระทำของคุณ ในภาพรวมในอดีตทั้งหมดมาส่งผลในช่วงนี้เป็นต้นไปทำให้คุณประสบสุขความสำเร็จเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ๆ ฟ้าบันดาลประทานพรเห็นในความดีของคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มีความรู้สึกว่านับตั้งแต่นี้ไปค่ะ คุณจะมีความโชคดีทยอยเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนเรื่องความรักก็มีโอกาสสมหวังกับคนที่อายุน้อยกว่า คนทางไกล หรือคนวัยใกล้เคียง หรือแม้กระทั่งว่าคนที่อายุต่างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูหน่อยว่า การเริ่มต้นใหม่นี้ โชคลาภโชคดีเหล่านี้นะคะ ใครมีอิทธิพลมีบทบาทโดดเด่นใน 15 วันนี้ มีคนมามอบหัวใจให้กับคุณนะคะ มีคนจะมาบอกรักคุณรอเดินเข้าหานะคะ คนคนนี้นะคะ มาเพื่อเกื้อหนุนมาเพื่อส่งเสริม มาด้วยบุญเสมอศีลเสมอ ปัญญาเสมอจาคะเสมอ มาด้วยรัก ความรักบุญบารมีที่เสมอกันเท่าเทียมสูงเท่ากัน ศีลสูงเท่ากัน ที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่บกพร่องในศีล แต่นับจากนี้ไปคุณจะมีความสุขกับคนที่เห็นคุณค่าคุณ เพราะคุณมีค่าจริงๆนะ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดเป็นชาวธาตุน้ำสูงมาก กรกฎพิจิกมีน ทั้งราศีและลัคนานะคะ แล้วก็เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาชีพที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของคาเฟ่ น้องหมา น้องแมว ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม ร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งว่าเป็นผู้บริหารเจ้าของกิจการในทุกๆองค์กร ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลรัฐวิสาหกิจเอกชน หรือเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล หรือเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของเหลวน้ำของสวยงามของมีความสุข รับประทานเข้าไปแล้วมีความสุข หรือเป็นเจ้าของที่ในลักษณะที่เป็น งานศิลปะงานอาร์ตธุรกิจที่เป็นความสุขทั้งหลายทั้งปวงนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์ ปีมะเมียได้ คนคนนี้นะคะน่าจะสนใจมีใจ หมายใจคุณมานานแล้ว และในครึ่งเดือนหลังนี้ คนคนนี้จะเผยความในใจและมอบหัวใจให้กับคุณ อาจารย์ว่าเขาน่าจะหลงรักคุณมานานแล้วสักระยะหนึ่งแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นคุณขึ้นเดอะซันนั่นหมายความว่าการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง อย่างตรงประเด็นและตรงเวลามันคือ perfect timing นะคะ คือต้องบอกเลยว่าดีดีมากๆด้วยนะคะชีวิตคุณเริ่มใหม่แล้วอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยเข้าไม่ถึงคุณแล้วนะคะ พวกที่ศีลไม่เสมอบุญไม่เสมอเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คัดออกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์นะ ใครหายไป ใครได้รับผลกรรมอะไรก็ปล่อยเขานะคะ ทีนี้อาจารย์ขอดูว่า take action นะที่ชัดเจน ก่อนหน้านี้นะคะคนคนนี้ไม่ค่อยกล้าเข้าหาคุณนะคะ มีความกังวลความเครียด อาจจะเป็นไปได้ว่า รอความถูกต้อง รอวันที่ฟ้าเปิด ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้เขาไม่กล้าเข้ามา เพราะว่า ตัวคุณเองนั้นยังไม่ได้เปิดใจ ไม่ว่าคุณจะโสดไม่หรือยังมีพันธะเก่าหรือคนเก่ามาตามติดในก่อนหน้านี้ แต่นับจากนี้ไปคนคนนี้นะคะจะไม่ปฏิเสธ ความจริงในใจ เขาอาจจะกลัวผิดศีล เพราะตอนนั้นเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณมีคนอื่น คุณยังรักคนอื่น หรือยังผูกพันกับคนอื่นอยู่ อาจจะรอให้คุณจดทะเบียนหย่ารอให้คุณถูกต้องอย่างแท้จริง ตัวเขาเอง ถามว่าเจ็บปวดใจไหมเจ็บปวดใจนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่า เขารู้ว่าคุณผ่านอะไรมา เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดและอึดอัดขนาดไหน แต่เขารอวันฟ้าเปิดวันที่ ความถูกต้องความยุติธรรมได้เกิด เป็นรูปธรรมเป็นเอกสารก็ได้ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ฟ้าเปิดคนคนนี้อาจจะ กล้าและเข้าหาคุณ แต่เขาจะพยายามเข้าหาคุณอย่างถูกต้อง เขาเองมีความลำบากใจ เพราะไม่อยากทำให้ใครเสื่อมเสีย หรือโดนมองไม่ดี นะคะ คนคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลได้ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้องความยุติธรรมกฎหมายนะคะ อาจารย์ขอดูความเกื้อกูลนะคะ เพราะคนคนนี้รักคุณและตั้งใจดี คุณคนนี้เป็นคนที่มีความรักความเมตตาอบอ้อมอารีและมีความซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองที่มีต่อคุณมาก่อนหน้านี้ มันเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยประทับใจคุณอาจจะเป็นรุ่นน้อง สมัยเรียนสมัยเด็กเมื่อนานมาแล้วหรืออาจจะเป็นลูกน้องเป็นลูกศิษย์เป็นอะไรก็ได้ที่ชื่นชมคุณเป็นบุคคลต้นแบบ ที่เห็นความดีงามของคุณ เห็นในทุกช่วงชีวิตของคุณ แต่คนคนนี้จะต้องไม่ใช่แฟนเก่าสามีภรรยาเก่านะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเห็น เคยรู้จักเมื่อนานมา แล้วก็ได้กลับมาได้เริ่มต้น ได้เผยความในใจ ได้ทำในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน อยากสมหวังกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณเป็นคู่ครองของคุณ ซึ่งคนคนนี้นะคะเขาก็ผ่านบททดสอบมาเช่นกัน ตัวคุณเองก็ผ่านบททดสอบแห่งกรรมมาเช่นกัน ทีนี้ตัวคุณคนนี้เนี่ยนะคะเขาเองเนี่ยนะคะ มีความมุ่งหวังอยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณหรือเป็นคนรักที่ดี คนรักใหม่ให้กับคุณ แต่ทีนี้เนี่ย เป็นไปได้หรือไม่อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา อาจจะสลับกัน มันมีคนเก่าๆอ่ะตามแวะเวียนมารั้งไว้ นะคะ อันนี้ให้พึงระวังให้พึงระวังตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยนะคะพยายามที่จะหลุดพ้นนะคะจากสิ่งเก่า หรือพยายาม หาทางออกหาทางแก้ปัญหาเพื่อเป็นคนที่เหมาะสมที่ดีงาม แต่ถ้าถามว่าทั้งหัวใจเขามีคุณไหมใช่ ทุกคนมีบททดสอบค่ะ แต่มาวันนี้เวลานี้ดวงคุณดี ดวงดีก็คือโอกาสดี การเริ่มต้นใหม่ดีๆเข้ามา แต่คุณคนนี้ชีวิตของเขามันมีบททดสอบ เขาไม่ได้สมหวังง่ายๆ มีบททดสอบเยอะแยะมากมายนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็น single mom single dad มีลูกติด ทีนี้สามีภรรยาเก่าคนเก่า ด้วยความที่หวงก้างหรือเป็นบททดสอบทางกรรมเนาะก็มารั้งมาดึงไว้ มันทำให้เขาอะลำบากใจก็ได้ ที่จะต้องมาเริ่มต้นกับคุณเพราะกลัวทำให้คุณด่างพร้อยหรือเสื่อมเสีย หรือมันไม่แฟร์กับคุณแต่เขาจะพยายามหลุดพ้นและหาทางแก้ปัญหา ให้หลุดจากตรงนี้ให้ได้ เพราะเขาเองมองว่ามันเป็นวิบากกรรมของเขา แต่ความตั้งใจเขาดีนะคะ มีความรักมีความซื่อสัตย์มาตลอด คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมได้นะคะ เป็นคนที่เคย รู้จัก เคยเห็นกันเมื่อนานมาแล้วก็เป็นได้นะคะ อาจารย์ขอดูข้อพึงระวังเนาะกับคนคนนี้หน่อยที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคุณหรือคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับเขาถ้าเขาเข้ามา ให้บอกว่าคนคนนี้เนี่ยจริงๆเขาหันหลังให้กับอดีตแล้ว แต่มันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองยังมีบททดสอบเก่าๆอดีตเลยตามมา แต่ตัวเขาเองเนี่ยในพื้นดวงชะตาจริงๆหลุดพ้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นบททดสอบเฮือกสุดท้ายของเขา ที่ พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือคนที่คู่ควรกับคุณจริงๆอาจารย์ว่าคู่ควรนี่ก็คือ The Sun นี่ก็คือ The Sun นั่นหมายความว่าตัวคุณเองค่ะหลุดพ้นปิดประตูกรรมก่อน นะกรรมที่ไม่จำเป็นคุณไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องรับรู้รับเห็นส่วนคุณคนนี้อยู่ในช่วงภาวะจบกรรมหันหลังนะเข้าสู่ทางธรรมหรือสิ่งที่ถูกต้องหรือสู่อนาคตใหม่และเป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้วเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พึงระวังจริงๆคุณไม่ต้องระวังอะไรมากปล่อยให้เขาหรือเธอคนนี้จัดการชีวิตของเขาเองเพราะชีวิตของเขาต้องมีแสงสว่างแน่นอน จิตวิญญาณของเขาไม่ต้องการจมอยู่ในความ สิ้นหวังความผิดพลาดในอดีตเขาเดินหน้าอยู่กับปัจจุบันและสู่อนาคตคุณทั้งคู่เป็นปัจจุบันและอนาคตที่เรืองรองสว่างส่งเสริมซึ่งกันและกันคุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะ ทีนี้นะคะ บอกนิดนึงนะคะคุณคนนี้เขาตัดขาดกับสิ่งเก่าๆคนเก่าๆอย่างแท้จริงเขาเป็นคนยอมรับความจริงค่ะอะไรที่ไม่ใช่เขาตัดออกเขาอยู่กับปัจจุบันนะคะและปัจจุบันของคุณ และเขาก็คือกันและกันที่ส่งเสริมกันอาจารย์ขอดูภาพรวม15วันที่คนคนนี้ พัฒนากับคุณได้ เขามุ่งหน้ามาหาคุณค่ะอยากเป็นครอบครัว นะคะอยากเป็นคนที่มั่นคงคนคนนี้ไม่ใช่คนที่พูดเยอะพูดเก่งหรือพูด ไปเรื่อยไม่ใช่แต่เขาเป็นคนที่พิสูจน์ด้วยการกระทำพิสูจน์ด้วยความซื่อสัตย์ความจริงใจความทุ่มเท คนคนนี้เฝ้าเพียรพยายามอธิษฐานจิตให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าจากคู่กรรมเก่าเพื่อได้เริ่มต้นหรือถ้าเขาไม่มีคู่กรรมเก่ามันอาจจะเป็นพลังงานเก่าๆที่หน่วงรั้งเขาไว้ทำให้เขาไม่กล้าทำให้เขาหลบซ่อนหัวใจตัวเองแต่นับจากนี้ไปคนคนนี้นะคะจะชัดเจนและมอบความซื่อสัตย์ความมั่นคงให้กับคุณ เขามีการกระทำมาพิสูจน์คำพูดไม่เท่าไหร่ ใจได้การกระทำได้คำพูดอาจจะไม่เยอะเวลาพูดอาจจะพูดในใจอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ เขาทำอยู่บ่อยครั้งนะคะสื่อจิต อธิษฐานจิตในทางที่ถูกที่ควร และตอนนี้คนคนนี้จะมุ่งหน้ามาหาคุณด้วยความมั่นคงหวังเป็นครอบครัวพัฒนากันสืบต่อไป นะคะในเดือนนี้จะเห็นความพยายามของเขานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคุณเดียวชาวธาตุดิน ตัวคุณเองชีวิตดีทุกเรื่องทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณควรจะทำอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ ตัวคุณเองนะคะเป็นคนที่นิ่งๆอยู่แล้วแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำเพราะฉะนั้นเป็นไปได้มากที่สุดอาจจะคอยดูคอยสังเกต หรือสืบส่องดูนะคะแต่คุณจะรู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของคุณด้วยญาณสัมผัสของคุณเองคุณจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือชีวิตกำลังเริ่มต้นใหม่อย่างไรนะคะ รอแค่การตัดสินใจอย่างชัดเจนแต่ไพ่บอกว่าณวันนี้ถ้าในชีวิตของคุณมีเรื่องราวสำคัญรูทีนสำคัญหน้าที่การงานอนาคตการเรียน เริ่มต้นสิ่งที่เข้ามาก่อน ถ้างานเข้ามาทำงานก่อน ถ้ามีการเงินเข้ามาบริหารการเงินก่อน ถ้ามีโอกาสเข้ามาบริหารก่อน และเดี๋ยวทุกอย่างจะทยอยเข้ามาหาคุณเอง สิ่งใดที่เป็นของคุณย่อมเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำ ไม่ต้องไปเหนื่อยไปส่องไปตาม ไม่ต้องท้อไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไปนะคะ นับจากนี้คุณจะได้รู้ได้เห็นได้เริ่มต้นได้เป็นและได้สำเร็จ ทีนี้ขอดูคุณที่อัปเดตในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ ให้บอกว่าให้คุณเมตตา อย่างไร้ขีดจำกัด อย่างไร้ขอบเขตเมตตาอ่อนโยน นะคะ แล้วก็ให้โชคชะตา จักรวาลทำงาน ให้บุพเพสันนิวาสทำงาน คุณเป็นเพียงผู้รับรู้ เพราะถัดจากนี้ไปคุณจะเป็นผู้ที่ถูกรักและได้แบ่งปันความรักอย่างแท้จริงทุกอย่างจะกระจ่างแจ้ง อย่าเข้าไปในปัญหานั้น ถ้าคนคนนี้เขายังแก้ปัญหาอยู่ ปัญหาของคุณมีอยู่อย่างเดียวที่ต้องแก้ ก็คือปัญหาเรื่องงานเรื่องบริวารหรือคนรอบตัวที่คุณปกครองดูแลหรือต้องดิวด้วย ส่วนเรื่องความรักรักซ้อนซ่อนเงื่อน รักสามเศร้ารักยังไม่ถูกต้องถูกกฎหมาย คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวจักรวาลจัดสรรให้ ถ้าเขาหรือเธอคนนี้มีวิบากกรรมอะไรให้เขาเคลียร์ให้จบเพื่อมาคู่ควรกับคุณให้ศีลเสมอก่อนนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องนั่งรอนั่งนับวันรอไม่จำเป็น คุณทำหน้าที่ของคุณ คุณมีอะไรคุณทำไปก่อน และเดี๋ยวทุกอย่าง จะรู้แจ้ง อย่างสิ้นสงสัยในอีกไม่ช้านะคะ แต่ถ้าคุณ เป็นคนที่ใจดีมีเมตตาอยากจะไปช่วยคิดว่าไม่เป็นไร ถ้าคุณคิดว่าคุณไหว อันนี้แล้วแต่ อาจารย์ก็คงห้ามไม่ได้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเมื่อใดก็ตามคุณเข้าไปคลุกวงในในปัญหาวิบากกรรมตรงนั้น ที่ไม่ใช่กรรมของคุณ แล้วคุณไปเปิดประตูกรรมรับกรรมโดยไม่จำเป็น ปัญหาจะตามมาหาคุณ ให้กำลังใจได้ ให้ความเมตตาได้ แต่มันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องแก้เองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่ออราเคิลองค์พ่อพิฆเนศสารจากจักรวาลจากเบื้องบน 3 ใบให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางแก่คุณตอนนี้ ขอให้คุณนะคะมีความสุขมีความเชื่อมั่น โอบกอดตัวเองโอบกอดคนที่รักอยู่ข้างๆคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหรือถ้าคุณมีลูกน้องหมาน้องแมวบริวารลูกน้องทุกคนเคียงข้างคุณอยากเห็นคุณมีความสุขเพราะฉะนั้น จงเป็นตัวเองที่อบอุ่นและมีความสุขและมันมีมากพอแล้วค่อยแบ่งปันนะคะ ขอให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองรักษาหัวใจของตัวเองให้ดีเมื่อใดก็ตามฐานที่มั่นบัญชาการหัวใจดี การสื่อสารการกระทำทุกอย่างจะเป็นธรรมและออกมาดีเสมอ ความเมตตากรุณา คุณให้กำลังใจได้ ให้คำพูดดีๆ ให้แสงสว่างแก่ทุกคนได้ ไม่เฉพาะความรัก ให้เท่าที่ตัวเองให้ได้ไม่เดือดร้อน และเดี๋ยวสิ่งดีๆจะตามมา สิ่งที่สำคัญก็คือรักษาหัวใจของตัวเองให้ดี ถ้าที่ผ่านมาคุณโดนทำร้ายมามากพอ คุณร้อนรุ่มมามากพอ นับจากนี้จะมีแต่ความอบอุ่นที่พอดี มีความเย็นใจที่เหมาะสม และก็มีความเมตตาที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง อย่าลืมเมตตาตัวเองด้วย มอบความรักความเมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะ อาจารย์ยินดีด้วยคุณดวงคุณดีนะคะ ดวงดีโอกาสดีสิ่งดีกำลังจะเข้ามา แต่ถ้าสิ่งไหนไม่ดี จะเข้ามาไม่ถึงคุณ ไม่ต้องไปเร่ง ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเบื้องบนจัดสรรหรือตามพฤติกรรมของเขานะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาจะมีเลข 11 24 และเลข 10 นะคะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่าน บริจาคผ่านปุ่มขอบคุณ ปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือจะสนับสนุนอาจารย์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks นั่นแหละจะขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ สมหวังในรักแท้ที่ดีงาม ในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานยันชอบอันใด ก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จเป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังกันทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ